อ่าครับเพื่อนๆครั้งที่แล้วเราก็ได้พาไปจมปลาไหลแล้วใช่ไหมครับ อ่าวันนี้เราจะพามาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ อ่าเขาเรียกว่าเรียกว่า
ยอดรูปอะไร
อ่ายอนยอนรูปลาไหลครับ คือตก
ยอดยอดกระเบ็ด
ตกตกกับตาเบ็ดตกในรูมันเลยนะครับ รอบนี้เดี๋ยวจะพาไป ดูกันนะครับ นี้เราก็พามา ที่หมายใหม่อ่ะนำไปเลย
ไปดูรูมันครับ
ไปไปดูรูมันครับเสียงว่า <laughs> นี่อยู่ตามข้างๆอ่า ริม ร่องร่องสวนยางอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้พี่ไก่ แนะนำดูนะครับว่ารูแบบไหนคือรูปลาไหล อ่าเดี๋ยวครับอ่าพี่ไก่บอกเขาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่นี่ครับ
บอกก่อนมีอุปกรณ์อะไรมึง
มีตาเบ็ด
ตา
ตาเบ็ดและ
มีอันนี้ครับคือคือตาเบ็ดนะครับ แล้วก็มีเหยื่อเหยื่อ
เนี่ย เนี่ยเดือน
เหยื่อคือไส้เดือนนะครับ อ่า ไส้เดือนนะครับอ่า แล้วก็อะไรอีก มีอะไรอีก
เสร็จแล้ว
อ่าก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อ่าเราจะมาดูกันครับว่าเนี่ยรูมันจะเป็นแบบนี้ นี่จะไหมคือรูมัน
มัน
เล่เล่มันเผื่อเป็นรูของมัน
มันรูมันจะกลม
อ่ารู รูถ้าเป็นรูปลาไหลรูมันจะกลมนะครับ
ถ้าว่ามีมีตัวน้ำมันจะใส
อ่าถ้าอ่าถ้ามีตัวมันน้ำน้ำมันจะใสนะครับ อ่าแบบนี้มีใช่ไหม
นะ พอพอโดนมันน้ำมันจะดันออกมา
พอพอโดนอ่า
อ่า
พอว่าเราจุ่มไป
มัน
พอเราจุ่มพอเราจุ่มไปน้ำมันจะ ไหลอย่างนี้นะครับ คือมี
น้ำน้ำมันจะดันดันขึ้นมา
น้ำน้ำมันจะดันขึ้นมาอย่างนี้ อ่าเราต้องปืนต่อ นี่ไหมมัน ไม่ใช่ลงลงตัวงูอ่ะ
มามาบุญ
มีไหมรูนี้
มัน ไม่มีไม่มี
อ่ารูรูนี้ไม่มีนะครับ ดูอีกรูนึงครับ
นี่เนี่ยมี
อ่ารูนี้น่าจะมีนะครับ รูรูอ่า พออะไรถึงถึงแน่ใจว่ามี
มี น้ำมันดันออกมาได้เลย
น้ำมันดันออกมาอ่าดูนะครับ เอา ตั้งไหมครับ นั่นเป็นเป็นอะไรเป็นเชือกเชือกไอ้นั่นนะ
เจียกเจียกอิดธรรมดา
มันเชือกอินธรรมดานะครับ มัดกับตาเบ็ด ก็เหยื่อก็คือไส้เดือน แต่มันมีทุกช่วงเลยใช่ไหมเวลาตกตกได้ทุกช่วงเหมือนกันใช่ไหม อ่าก็ก็ อ่าตกได้ทุกช่วงเหมือนกันนะครับ
ร่นมักจะจวง แรงและรูมันตัวตัวมันจะย่อย
อ่าถ้าเป็นหน้าแล้งอะครับรู อ่าตัวมันจะใหญ่นะครับ พี่ไก่บอก นี่ครับการเกี่ยวเบ็ด ก็เกี่ยวไส้เดือนอย่างนี้ อ่าลอง
เอาไอ้นี่แย่งเข้าไปในในรู
อ่าปาด อ่าบั้งที่ปลายหัวไม้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ โค้งกับตาเบ็ดแล้วก็ อ่า แล้วก็แหย่งไปในรูนะครับ อืม แล้วก็เนี่ยแหย่งเข้าไปในรู แบบนี้ ก็เขี่ยเขี่ยแบบนี้นะครับ ใส่
เสร็จแล้วเดี๋ยวปักปักไว้ก่อน
ไม่หรอกเดี๋ยวพ่ออันนั้นเพิ่งเยคือว่าเอาไม้เอาไม้โยนลงไปแล้วทิ้งตาเบ็ดไว้ทางล่าง
มัน
ดู อ๋อนี่อ๋อลูกมันอยู่ตรงนี้กันเนอะ
อ่า
อ๋อนี่ก็ระหว่างระหว่าง ระหว่างกลางอย่างนี้ก็ ก็
เนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่
ก็มีนะครับ อืม
มันจะพอเรามันมันปลามันจะดันลงหลังซึ่งน้ำมันจะขึ้นมา
คือว่าเป็นปืนนะ
ถ้าว่ามี
ถ้ามีถ้ามีตัวนะครับ
ถ้าเรานิ้วแยงไว้น้ำน้ำมันจะดันออกมา
เออ ถ้าเรานิ้วแยงลงไปแล้วก็ น้ำมันก็จะดันออกมาก็แสดงว่ามีตัวนะครับ เห็นไหมครับโอ้ยฟัง นี่ ก็มัด มัดเชือกเอ็นกับตาบิดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หาไม้ทำเป็นหลักอะไรไหม แล้วก็หาไม้ ก็เกี่ยวเบ็ด เกี่ยวเหยื่อนะครับ เกี่ยวเหยื่อกับไส้เดือน ถ้าไม่ใช่เป็นไส้เดือนนี่ใช้เป็นอย่างอื่นนะ
จ่ายเป็นลูกลูกเขียดตัวเล็กๆ
อ่าถ้าไม่มีไส้เดือนก็ใช้เป็นลูกเขียดตัวเล็กๆก็ได้นะครับ เกี่ยวลง เกี่ยวไปที่ตาเบ็ดนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ บากไม้เป็นร่องเพื่อจะเกี่ยวกับ ตาบิด แล้วก็เกี่ยวกับ ร่องปลายไม้กับตาบิดนะครับ เพื่อที่จะดันให้ ให้ตาบิดนะครับ ลงไป ถึงรูข้างล่าง ลงไปได้ลึกๆนะครับเพราะว่าตัวมันจะอยู่ลึกนะครับ พี่ไก่ได้บอกว่าถ้าสมมติเราเป็นกลางวันอ่ะปลาไหลมันจะ ลง ในรูมันลงไปในลึกลึกมากนะครับไม่เหมือนอ่ากลางคืน ถ้ากลางคืนมันจะออกมา ขึ้นมานะครับ ก็ ดึงให้ตึง มัดเป็น เป็นบ่วงไว้นะครับ อ่าแล้วก็ปักไม้ไว้ ข้างรู โอเค ถ้าเป็นเหยื่อลูกเขียดนี้กับเหยื่อเดือนนี้ไหนดีวะ
มันกันลูกเกียดก็ไว้กัน
อ๋อ ลูกลูกเขียดก็ก็กินไวเหมือนกันก็กิน ไวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าน่าจะถ้าเปรียบเทียบลูกเขียดกับ เหยื่อไส้เดือนแล้วน่าจะลูกเขียดน่าจะหายากกว่านะครับ หรือว่าถ้าบ้านแถวไหนเพื่อนๆหา ง่ายกว่าก็แบบนั้นนะครับใช้ได้เหมือนกัน
ไม่รู้รูรูเดียนไว้นะบางทีมันน่าจะเป็นรูรูของเอ้ย
อ๋อ บางทีมันอาจจะเป็นรูเดียวก็ได้ครับ บางทีเห็นสองรูอย่างนี้นะครับแต่ว่าข้างใต้มันจะติดกันนะครับอาจจะเป็นรูเดียวกันก็ได้แต่เราก็ลองดูก่อนนะครับว่า ว่าเป็นรูเดียวกันไหม
มันอาจจะเป็นรูไอ้รูรูรูฝั่งเอ้ยมัน
รูอะไรนะ
รูฝั่งเอ้ยมัน
<laughs> รูบังเอ้ยมันปืนล่ะ
คือไอ้นี่มันเหล็กนู้นมันจมน้ำไปถึงไงนั้นมันไหวหายใจเวลา
อ๋อก็คือว่าในกรณีที่ว่าเมื่อก่อน อ่ารูนั้นอาจจะน้ำจมไว้ใช่ไหมครับ แล้วก็มีอีกรูนี้ก็คือไว้ให้หายใจเอาออกซิเจนนะครับ คืออาจเขาเรียกว่ารูอะไร
ฝั่งเอ้ย
รูบังเหยนะครับผมไม่รู้จักเหมือนกันนี่เพิ่งได้ยินนะครับรูบังเหย <laughs> แล้วก็ปักไว้เหมือนเดิมนะครับ นักอะไร
ใช่เลยนะ
อ่าสี่อันแล้วนะครับปัก ก็ดูกันต่อไป มีไหม เดี๋ยวดู
ตัวเล็กเหงา
ตัวเล็กน่าจะตัวเล็กก็ไม่เอานะครับ เอาหนักโอ้เป็นมีไหมเปล่าที่ว่าลวงลงไปถึงไม่ใช่รูปอะไร
มันก็มีมั่งบางที่
<laughs> ปิดรูอะ อ่า
ถ้าไปเรียนเป็นรูปปูนั้นที่ที่ปูอยู่
นี่
เนี่ยมันจะไม่เหมือน
อ๋อถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นรูปูนะครับ เพราะว่านี้เนี่ยขี้ปูเนี่ย
อ่านี่
อ่านี่ครับ
นี่นี่ กลางกลาง
อ๋อนี่เป็นขี้ปูนะครับเซ็งมากจัง อ่านี่ครับเพื่อนๆนี่ถ้าเป็นรูปูนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้จะเป็นปลาไหล แตกต่างกันที่แบบ รูปลาไหลมันจะ โอ้ดิรูปปลานี่ครับเป็นรูปลาไหล จะแตกต่างกันเพราะว่ารูปลาไหลมันจะกลมๆถ้าว่าเป็นรูปูนะครับมันจะมีขี้ปูติดอ่าอยู่บนปากรูอย่างนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ
น้ำมันยังมาคือตัวมัน มันใหญ่ตั้งแต่ไหนเด้อ
อ๋อถ้าว่าน้ำมากตัวมันจะไม่ใหญ่ นะครับ ตัวมันก็ไม่ใหญ่ในรูนึงนี่จะมี มากสุดกี่ตัวได้
ตัวเดียวสิ
อ๋อรูละตัวนะครับ
ถ้าว่าช่วงน้ำแห้งบางทีมันก็อาจจะไปอยู่รวมมันรวมต้องน้ำตัวไปนั้น
อ๋อถ้าน้ำแห้งก็ อาจจะมีบ้างนะครับที่ว่าไปอยู่รวมกัน สองสามตัวแบบนั้นนะครับเวลาเกี่ยวเหยื่อก็ ระวังนิ้วระวังมือด้วยนะครับ
กินนี่นี่กิน
อ่า
กินแล้วก็
กินแล้วครับกินแล้วครับโอ้โห แต่ไม่กินเร็วกว่านั้นจัง
อืม
โอ้โหยนลงไปถึงกินเลยนะครับดูนะ อือหือ พอลงไปปุ๊บกินปั๊บเลยครับ เนี่ยพอเห็นไหมครับน้ำจะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยครับคือว่ามันเบื่อมันผ้าลงรางอะ
อ่า
อ๋อคือว่ามันเอาเหยื่อลงไปข้างล่างใต้รูนะครับ เนี่ยครับ อืม ตัวนี้น่าจะหิวจัดนะครับ คือว่า เราที่เราล่อนี่พอแล้ว
อ่านกลืนเลยแต่
รอ อ๋อรอให้มันกลืนเบ็ดก่อนนะครับ โอ้ ค่อยๆดึงขึ้นมา ติดกลืนแล้วมั้ย
ติดปากเลย
ฮะ
ติด
อ๋อติดแล้วนะครับติดแล้วนะครับ ดูทุกคนโอ้โหขึ้นมาแล้วครับโอ้ยโอ้เพื่อนดูครับได้แล้วครับหนึ่งตัวโอ้โห ดูครับนี่อาจจะเป็นดูวิธีที่โหดร้ายหน่อยแต่ว่ามันเป็นวิถีการ ใช้ชีวิตของคนตาม อ่า ชนบทนะครับ เป็นชีวิตจริงนะครับ ที่เขาทำอย่างนี้จริงๆ โอ้โห
บางตัวมันดอนเลยเราไปแย่งลูก
อ๋อบางตัวมันคือแบบมันด้นก็คือภาษาใต้แปลว่า ร้ายนะครับบางตัวมันก็ร้ายอยู่ดุอยู่นะครับ ไปยุ่งกับรูมันใช่ไหมครับ โอเคดูกันต่อนะครับ
นี่ถ้ามันมีมีตัวน้ำมันจะใช้
อืมถ้ามีตัวน้ำมันจะใสนะครับ
ที่หน้าปากรู
ที่ปากรูมันน้ำจะใสถ้ามีตัวมันทางอีกนะครับ
กินแล้วกินแล้ว
อ่ากินอีกแล้วกินอีกแล้วครับโอ้ย ตัวนี้ก็น่าจะหิว ไม่กินดีจังวะ อืมปล่อยไป
อืม
โอ้ยยา หลุดเหรอ
รถรถรถ
โอ้เสียดายมากเลยครับตัวนี้หลุดโอ้ย คือมันไม่กินเลยไม่ได้หลุดนะไหมวันนี้
น่าจะรู้เดียวน้อยไหม
ไม่รู้ว่ารูเดียวกับตัวที่แล้วหรือเปล่านะครับ ลองดูก่อนที่อันนี้อันที่ห้ามากนี่
อันนี้อันที่
อันนี้อันที่ห้านะครับเราจะปักไว้ห้าอันทำให้เพื่อนๆได้เห็น ว่าวิธีการ ทำยังไงนะครับ โอ้ อันก็ติดแล้วนะครับที่เรารอกันมาแต่ว่า มันติดรากไม้อีกแล้วนะครับ ดู เอาขึ้นไม่ได้แล้ว วิธีนี้ยากยากมากนะผมว่า โอ้นี่กินแล้วนี่แต่มันติดรากไม้อีกอะ โอ้ อืม เราขึ้นได้มา
ไม่รู้
ไอ้ยา รออีกแล้วครับวิธีนี้ลำบากจัง ติดรากไม้อีกแล้ว
อ๋อ นู่นู่กติดตรงนี้
อันนี้ก็ติดอยู่ ติดอยู่ ของจริงๆเราหน้าเฝ้าไว้นะ
อืม
เออถ้าถ้าว่าเฝ้าไว้มันน่าจะดีกว่าครับ อืม
อืมตัวเล็กนะ
อืมเออนี่นี่ออกง่ายตัวนี้ออกง่ายโอ้ตัวนี้ ติดแล้วครับนี่ยกเลยยกเลยนะให้เพื่อนเพื่อนเราตั้งวันนั้นไม่หมดดินนี้เรา
ไม่ไม่ถึง
สองอู้สองตัวนะครับ
เดี๋ยวก็
อืมสองตัว
ห้านาที
เดี๋ยวรอ รออันนี้อีกห้านาทีนะครับดูว่ามันจะติดไหม ก็ใจเย็นนะครับเพื่อนๆ โอ้กินกินแล้วเหรอ ตอนนี้กินแล้วนะครับเรากลับมาดูก่อนนะครับ โอ้ ว่ามันจะเอาขึ้นอีกไหมครับ โอ้ตัวนี้ที่เรารอกันเมื่อกี้มันกัดแล้วมันจะขึ้นไหม โอเคเอา โอ้ค่อยๆนะครับค่อยๆกินแล้วกินแล้ว อืม โอ้ตัว อย่า นี่ครับโอ้ ระวังระวังโอเค ตัวที่อะไรนะ
ใส่ซ้ำเลย
ตัวที่สามแล้วครับอืมมันมันครับตัวที่สามครับดูหนะครับ นี่ครับสามตัว โอเค ก็วันนี้ก็สรุปได้แค่สามตัวนะครับ ก็ได้เห็นวิธี ยอนปลาไหลกันแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ จะได้ทำคลิป ต่อๆไปอีกนะครับ แล้วคอยติดตามนะครับว่ารอบหน้าเราจะพามา ทำอะไรอีกนะครับ โอเคครับ